เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เก็บข่าวเล่าเรื่องเมืองสุพรรณประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกันนำเสนอครับ
เริ่มกันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการลูกเสือจังหวัด ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือเนตรนารี ทุกหมู่เหล่าในจังหวัดเข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และรำลึกถึงวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ เพื่อเผยแพร่กิจการลูกเสือให้กว้างขวางยิ่งขึ้น และเพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีเกิดความสามัคคีและทบทวนคำปฏิญาณ
หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมวิถีไทยรีสอร์ท อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ จังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่หนึ่ง โดยมีนายวรวิทย์ยอแสง ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนรองผอรมนจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้ารับการอบรมรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม จำนวน เก้าสิบ คน
สาม กรกฎาคม ที่ห้องประชุมอาชาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเดชะสิทธิสุด หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายณรงค์ฤทธิ์ จิตรารัตน์ อัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษ งานคดีศาลสูงภาคเจ็ด ปฏิบัติราชการในหน้าที่อัยการศาลสูงสุดจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมคณะ หัวหน้าส่วนราชการ คณะวิทยากร ผู้แทนในอำเภอ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมงาน สี่ กรกฎาคม ณ ห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางมณฑาฉันทดิลก นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัด พลตำรวจตรีวัชรินทร์ประสบดี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี พันเอกผ่านศึกอนันตพงศ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี นายเดชะสิทธิสุด หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ กล่าวอาเสรวาท ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย หรือนาเฮียชัย นายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับมอบหมายเป็นผู้แทนจังหวัดสุพรรณบุรีในการร่วมรับฟังการนำเสนอผลการระดมสมอง เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มปลายักษ์ อำเภอสองพี่น้อง ของคณะนักศึกษาอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ด้านการค้าและการพาณิชย์ รุ่นที่ สิบเจ็ด ซึ่งเดินทางมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีคณะผู้ร่วมศึกษาดูงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมปุษยปุรี อำเภออู่ทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานร่วมเปิดงานการประชุมเชิงปฏิบัติการและซ้อมแผน การจัดการภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ในกรณีอุบัติภัยหมู่ ในพื้นที่ปฏิบัติการปตพสผโครงการสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานพิธีเปิดการฝึกการอบรม พัฒนาโครงการ แอล อี เอส เอส กลไกสนับสนุนท้องถิ่นลดโลกร้อน โดยมีนางเพ็ญศินี หนูทอง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษที่ ห้า กล่าวรายงาน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภออู่ทอง และเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน หกสิบ คน
เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวัดดาว อำเภอบางปลาม้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวสันต์ จี้ปูคำ เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายอำเภอสองพี่น้อง หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดดาว กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วม
เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานสวนเฉลิมภัทรราชินี หอคอยบรรหารแจ่มใส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดงาน มหกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สุพรรณบุรีเฮลตี้แลนด์ ดินแดนแห่งการเอ็กเซอร์ไซส์ โดยมีดรเอกพันธ์อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายอุดมโปร่งฟ้า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน สื่อมวลชน ภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพ นักเรียนและประชาชน เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีได้จัดงานครั้งนี้ขึ้น ภายใต้โครงการร่วมสร้างสุขภาวะชุมชนเมืองสุพรรณบุรี โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในทุกช่วงวัย
สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาการประเรียนวัดหลักเมตร ตำบลสระแก้ว พระครูอุดมศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดหลักเมตร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีทำบุญตักบาตร กิจกรรมงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานอุทยานมังกรสวรรค์ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งขบวนแห่เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าอุทยานมังกรสวรรค์ และแห่ขบวนรถเวียนเทียน และขบวนศิลปะวัฒนธรรม ไปตามเส้นทางที่กำหนด ไปยังวัดป่าเลไลวรวิหาร ซึ่งขบวนแห่เทียนพรรษาจาก สิบ อำเภอ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีภาคภูมิใจนำเสนอ เอกลักษณ์ ความโดดเด่นของงานศิลปะของแต่ละอำเภอ โดยผ่านการแกะสลักเทียนพรรษาที่มีความสวยงาม ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยแบบโบราณ และแนวพุทธศิลป์เป็นริ้วขบวนอันสวยงาม วิจิตรตระการตาให้ประชาชนสองข้างทางได้ชม รวมถึงการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านของแต่ละอำเภอ
สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วย นายกลวัฒน์ทรัพย์ทรงสุข นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และพุทธศาสนิกชนชาวสุพรรณบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเวียนเทียน เนื่องในงานวันสำคัญพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหาร
สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมอาชาสีหมอกศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมทั้งกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดแค อำเภอเมืองสุพรรณบุรี พระครูไพศาลธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดแค เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ เหล่ากาชาดจังหวัด ทหาร ตำรวจ และประชาชน เข้าร่วมพิธี เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุพรรณบุรี ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับนายเตช บุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย และคณะสภากาชาดไทย ในการเดินทางมาสำรวจสถานที่ในการถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายวรวิทย์ยอแสง ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี นางสุจิตราขาวประเสริฐ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี นายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมลงพื้นที่ด้วย
สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคาร สี่ ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ เข้าเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One ในพิธีประกาศผลรางวัล และรับรางวัลพระราชทาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รับโล่รางวัลพระราชทาน รางวัลบุคคลผู้ที่มีผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภท ผู้ว่าราชการดีเด่น สอง รับโล่รางวัลการประกวดผลการดำเนินงาน To be Number One ต้นแบบระดับเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุพรรณบุรี และ สาม รับโล่รางวัลการประกวดผลการดำเนินงาน To be Number One ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ อำเภอศรีประจัน อำเภอสองพี่น้อง ชุมชนบ้านหัววัง โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุข โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา โรงเรียนบางปะมาสูงสุมานพดุงวิทย์ และเรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี
สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมอาชาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี เปิดงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ประธานได้อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และกล่าวนำคำปฏิญาณตนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จากนั้นได้ทำการมอบรางวัล หมวดชรบดีเด่นระดับจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท แรงกาย แรงใจและอดทน ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ รางวัลชนะเลิศได้แก่ บ้านหนองฝ้าย หมู่เก้า ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ บ้านหัวนา หมู่ที่สาม ตำบลหัวนา อำเภอเดิมบางนางบวช รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ บ้านหนองย่าขาว หมู่แปด ตำบลแจงงาม อำเภอหนองยะไซ
สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมแกรนด์บอลลูม โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีหัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะวิทยากรและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ตามลำดับ
สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องมัฆวานรังสรรค์สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวัชรินทร์ประสบดี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการมอบนโยบาย การป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด โดยมีนายภูมิธรรม เวชยชัย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนง ความมุ่งมั่นในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในระดับจังหวัด
สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ยู ที ซี ซี Tutor ติวทั่วไทย พิชิตมหาลัยในฝันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยความร่วมมือระหว่างหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และจังหวัดสุพรรณบุรี
สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วิถีไทยรีสอร์ท อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี การฝึกอบรมโครงการ ค่ายคนดี ชีวิตนี้เพื่อแผ่นดิน เยาวชนคนดีศรีสุพรรณ เพื่อสุพรรณบุรีสีขาว ปลอดยาเสพติด อย่างยั่งยืนรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งโครงการดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกอบรม เสริมสร้าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เกิดขึ้นกับเยาวชนของจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โบราณสถานวัดสนามชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สุพรรณ Local Beats ภายใต้โครงการ Amazing Thailand Culture for เอส ดี จี at สุพรรณบุรี ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคม เพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน นำไปสู่การพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ที่สะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่นโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมบทบาทของสุพรรณบุรีในฐานะเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี ที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโก พร้อมผลักดันให้วัฒนธรรมกลายเป็นกลไกกลางในการพัฒนาพื้นที่ เศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่
สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิสาหกิจชุมชนโกโก้ และพืชเกษตรสุพรรณบุรี ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดสวนทุเรียน จี เอ พี แปลงแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายรัชกิจพยัคฆ์ นายอำเภอสองพี่น้อง กล่าวต้อนรับ และชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสุพรรณ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตำบลบ่อสุพรรณ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้ และพืชเกษตรสุพรรณบุรี สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี และภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หมู่บ้านทวารวดีศรีอู่ทอง เรือสำเภาเมืองโบราณอู่ทอง อำเภออู่ทอง ประชาชนจิตอาสาชาวสุพรรณบุรี แต่งกายด้วยชุดจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยนายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นำส่วนราชการ ตำรวจ ทหาร นายอำเภอ เหล่ากาชาดจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาเป็นจำนวนมาก ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ เป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ต่างน้อมจิต แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้
ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ สพแปดสามเก้า อำเภออู่ทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม ภายใต้โครงการพัฒนาที่ราชพัสดุเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม โดยมีธนารักษ์พื้นที่สุพรรณบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกรมธนารักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ธนารักษ์พื้นที่ในภาคเจ็ด นายอำเภอ ผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ซึ่งการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้เป็นผลจากการที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันระหว่างกรมธนารักษ์ โดยสำนักงานธนารักษ์พื้นที่สุพรรณบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการออกแบบ และดำเนินการพัฒนาโครงการให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของชุมชน ในการบริหารจัดการพื้นที่ และกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การใช้ประโยชน์จากพื้นที่และทรัพย์สินที่มีอยู่ในจังหวัดเกิดประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน และเศรษฐกิจท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่การบริหารจัดการและการพัฒนาที่ยั่งยืน
ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ